บางครั้ง ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะเหตุการณ์ใหญ่โตอะไรเลย มันอาจเริ่มจากเช้าวันหนึ่ง ที่เราเงียบลงกว่าทุกวัน จากคำพูดที่เราเคยเถียง แต่วันนี้เลือกจะไม่ตอบ หรือจากความเหนื่อยที่ไม่ได้มาจากงาน แต่มาจากใจที่ไม่อยากพยายามเท่าเดิมอีกแล้ว เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่หัวใจเรารู้สึกว่าพอแล้ว และแปลกนะ นั่นแหละคือจุดที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปจริงๆ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมักเกิดขึ้นเงียบๆ ตอนที่เราเลิกอธิบายให้ใครเข้าใจ ตอนที่เราเลิกบังคับตัวเองให้ยิ้มในวันที่ไม่ไหว หรือแม้แต่ตอนที่เรายอมรับว่า บางสิ่งที่เคยอยากได้ มันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นอีกต่อไป คนส่วนใหญ่คิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนต้องมีอะไรบางอย่างมากระแทกแรงๆ เช่น การสูญเสีย การล้มเหลว การถูกทิ้ง หรือการเจ็บปวดสุดขั้ว แต่จริงๆ แล้ว สิ่งที่ค่อยๆ เปลี่ยนเรา คือเรื่องเล็กๆ ที่สะสมอยู่ทุกวัน การได้ยินคำพูดดูถูกเล็กๆ ที่ฝังใจ การรอคอยที่ไม่มีวันมาถึง หรือรอยยิ้มที่เราฝืนใช้จนวันหนึ่งมันหายไปเอง การเปลี่ยนที่แท้จริงไม่ใช่การพยายามเป็นคนใหม่ทันที แต่มันคือการค่อยๆถอดตัวตนเดิมออกทีละนิด จนกระทั่งวันหนึ่ง เราหันกลับไปมอง แล้วรู้สึกว่าเรามาไกลกว่าที่คิด โดยไม่รู้ตัวเลยว่าผ่านอะไรมาบ้าง ไม่มีเสียงประกาศ ไม่มีตอนจบชัดเจน มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยบทเรียน และในความเงียบนั้นเอง ชีวิตเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เราทุกคนต่างเคยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงต้องมาพร้อมความตั้งใจ เหมือนต้องมีวันเริ่มต้น มีเหตุผล มีแรงบันดาลใจ แต่ในความเป็นจริง หลายครั้งชีวิตไม่ได้ถามความพร้อมของเราเลย มันแค่พาเราไปต่อ โดยไม่ให้เวลาหันกลับมามองด้วยซ้ำ เราหลุดจากสิ่งเดิมเพราะบางอย่างพังลง เราห่างจากคนบางคน เพราะเส้นทางที่เดินมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หรือบางครั้งเราก็แค่โตขึ้น โดยไม่มีใครบอกว่าเรากำลังโต การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังพยายามรักษาสิ่งเดิม เราพยายามพูดดีขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิม พยายามทำงานหนักขึ้น เพื่อให้ใครสักคนเห็นคุณค่า แต่สุดท้ายกลับพบว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้เปลี่ยนผลลัพธ์เท่าไหร่ กลับกลายเป็นตัวเราต่างหากที่เปลี่ยนไปทีละน้อย เราเริ่มเงียบลง เริ่มเข้าใจความหมายของคำว่า ไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่าง เริ่มเรียนรู้ว่าการปล่อยให้บางสิ่งผ่านไป ไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการยอมรับความจริงที่ครั้งหนึ่งเราไม่กล้ายอมรับ ในช่วงนั้นมันอาจไม่สวยงาม บางคืนเรายังร้องไห้ทั้งที่ไม่รู้สาเหตุ บางวันเรารู้สึกเหมือนตัวเองหายไป ไม่มีแรงจะยิ้ม ไม่มีแรงจะพูด ไม่มีแม้แต่แรงจะฝัน แต่นั่นแหละคือช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังจัดระเบียบใหม่ มันกำลังคัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เมื่อมองย้อนกลับไป เราถึงจะเข้าใจว่า ช่วงที่เรารู้สึกแย่ที่สุดในชีวิตไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่มันมาปลุกให้เราตื่นจากความเคยชินที่เราไม่เห็นค่า บางคนเปลี่ยนเพราะเจ็บ บางคนเปลี่ยนเพราะเบื่อ แต่ส่วนใหญ่เราเปลี่ยนเพราะมันไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ชีวิตไม่ได้ถามว่าเราอยากเปลี่ยนไหม มันแค่บังคับให้เราต้องเปลี่ยนเพื่อจะอยู่รอด เหมือนต้นไม้ที่ต้องยอมทิ้งใบเก่า เพื่อให้ใบใหม่ได้เติบโต แม้จะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฤดูกาลถัดไปจะเป็นแบบไหน และเมื่อเราเริ่มยอมรับการเปลี่ยนโดยไม่ต่อต้าน เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม เช่น แสงอาทิตย์ตอนเช้าที่เคยไม่ใส่ใจ คำพูดดีๆ จากคนที่ไม่รู้จัก หรือความสงบในวันที่ไม่มีใครอยู่เลย การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากสิ่งยิ่งใหญ่ แต่มันเริ่มจากการมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ที่แต่ก่อนเราไม่เคยหยุดมอง เราอาจไม่รู้ตัวเลยว่า ความอ่อนโยนที่เราเริ่มมีต่อคนอื่น คือผลลัพธ์ของความเจ็บที่เราเคยผ่าน เราอาจไม่ทันเห็นว่า ความนิ่งในวันนี้คือร่องรอยของความวุ่นวายในวันวาน และใช่ ไม่มีใครชอบการเปลี่ยนแปลงหรอก เพราะมันหมายถึงการต้องทิ้งบางอย่างไปเสมอ แต่เมื่อถึงวันที่เราไม่กลัวจะเริ่มใหม่ เราจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสะพานที่พาเราเดินข้ามจากความกลัวไปสู่ความเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงไม่เคยใจร้ายกับใคร มันแค่ซื่อสัตย์กับเวลา เมื่อถึงช่วงที่เราควรโต มันก็แค่พาเราโต ไม่ว่าจะด้วยรอยยิ้มหรือคราบน้ำตาก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราต่อสู้ตลอดเวลา บางครั้งมันแค่ต้องการให้เรายอมรับ ยอมรับว่า คนบางคนอาจไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ยอมรับว่า ความสัมพันธ์บางอย่างไม่ได้พังเพราะใครผิด แต่เพราะมันหมดเวลาที่จะเดินร่วมกันแล้ว การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการหยุดฝืนในสิ่งที่ไม่ควรต้องฝืนอีก เพราะความเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ไม่ได้ทำร้ายเรา แต่มันกำลังคืนอิสรภาพให้เรา อิสระจากการต้องพิสูจน์ตัวเอง อิสระจากความคาดหวังของคนอื่น และอิสระจากภาพในหัวที่เราพยายามจะเป็นตลอดเวลา เมื่อเราเริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลง เราจะรู้ว่า บางสิ่งไม่ได้หายไป มันแค่เปลี่ยนรูป เช่น ความรักที่เคยร้อนแรง อาจกลายเป็นความห่วงใยเงียบๆ ความฝันที่เคยไกลเกินเอื้อม อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจที่อยู่ในใจทุกวัน หรือแม้แต่ความเจ็บปวด ก็กลายเป็นความเข้าใจ การยอมรับไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องแลกกับการปล่อยสิ่งที่เราผูกพันที่สุด แต่ในทางกลับกัน มันคือทางเดียวที่ทำให้เราเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆ ทุกคนล้วนเคยผ่านวันที่อยากย้อนเวลา อยากกลับไปแก้บางคำพูด อยากทำบางสิ่งให้ดีกว่านี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมากพอ เราจะรู้ว่า สิ่งที่เราคิดว่าพลาด นั่นแหละ คือสิ่งที่พาเรามาอยู่ตรงนี้ ทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันพาเราเดินเข้าใกล้ ตัวตนที่แท้จริงทีละก้าว เราอาจไม่รู้ว่าทำไมเรื่องแบบนั้นต้องเกิด แต่เมื่อมองย้อนกลับ เราจะเห็นว่ามันคือจุดเชื่อมสำคัญที่ทำให้เราค่อยๆเข้าใจชีวิต เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราชนะทุกอย่าง แต่ต้องการให้เรามีความสงบในทุกอย่างที่เกิดขึ้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราไม่ต้องพยายามเปลี่ยนใคร ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจว่าเรากลายเป็นคนแบบไหน เพราะคนที่เห็น เขาจะเห็นเอง ส่วนคนที่ไม่อยากเข้าใจ ต่อให้พูดก็ไม่เข้าใจอยู่ดี การยอมรับคือจุดเริ่มต้นของการกลับมาเป็นเรา ในแบบที่ไม่ต้องหนีอดีต และไม่ต้องเร่งอนาคต มันคือช่วงเวลาที่เรากล้าหยุดอยู่กับปัจจุบัน แม้มันจะไม่สมบูรณ์ แต่มันจริง เมื่อผ่านมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มเข้าใจว่า การยอมรับไม่ได้แปลว่าเราหยุดสู้ แต่มันคือการรู้ว่า เราไม่ต้องสู้กับทุกสิ่งอีกต่อไป เรายอมรับว่าบางคนไม่จำเป็นต้องกลับมา เรายอมรับว่าบางเรื่องไม่จำเป็นต้องเข้าใจ และเรายอมรับว่า บางสิ่งที่หายไปอาจไม่ใช่การสูญเสีย แต่กำลังมีสิ่งใหม่มาทดแทน ความเปลี่ยนแปลงจะพาเราไปรู้จักคำว่าพอดี ระหว่างสิ่งที่อยากรักษา กับสิ่งที่ควรปล่อย ระหว่างการยึดติดกับการยอมให้ชีวิตได้หมุนไปข้างหน้า และเมื่อวันหนึ่งเรามองย้อนกลับ เราจะเห็นว่าทุกช่วงที่เคยไม่เข้าใจ ทุกความเสียใจ ทุกการเริ่มใหม่ ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเราเลย แต่มันคือกระบวนการอ่อนโยนของชีวิต ที่ค่อยๆสร้างคนคนหนึ่งให้กลายเป็นตัวเขาที่ดีกว่า สุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่เคยถามว่าเราอยากเปลี่ยนไหม มันเพียงแค่พาเรา ผ่านผู้คน ผ่านเหตุการณ์ ผ่านบทเรียน เพื่อให้เราค่อยๆเติบโต โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่มันคือสิ่งที่เราเองรู้สึกได้ ว่าใจเรานิ่งกว่าเดิม เข้าใจมากกว่าเดิม และอ่อนโยนกับโลกมากกว่าเมื่อวาน และในวันที่เรามาถึงจุดนี้ เราจะเข้าใจในที่สุดว่า สิ่งที่เปลี่ยนเรามากที่สุด ไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่ ไม่ใช่ใครสอน แต่มันคือทุกเรื่องเล็กๆ ที่เราผ่าน